สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เช้าวันเสาร์นะคะ ที่ประเทศเยอรมันก็ประมาณกี่โมงละ 9:15 น.ค่ะ และแล้ววันนี้ก็มาถึง ที่รอคอยค่ะ สินค้า ของหมอเส็งได้เดินทางมาถึงเยอรมันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตื่นเต้นยังไม่หายเลยค่ะ คือติดตามกันนานมากค่ะ ต้องใช้คำว่าวันนี้ที่รอคอยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพชรแก้วปนัสสุจา แล้วก็เพชรสุภาพัฒน์ปนัสสุจา หรือพี่หม่ำคนสวยของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้คืออาจารย์ประวัติค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยว ขอกินน้ำรองคอก่อนค่ะ คอแห้งค่ะ ก็ กัลยาก็จะมีตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงมดลูกค่ะ ดูแลมดลูกให้สะอาดค่ะ ช่วยให้ช่องคลอดกระชับค่ะ กินแล้วรู้สึกมีพลังค่ะ โอเค กินน้ำรองคออีกเทื่อนึงค่ะ มันสิติดคอ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยว จัดกล้องให้ดูกล่องนิดนึงค่ะ สินค้ามาถึงตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายๆเย็นๆแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเปิดค่ะ เพื่อนๆบางคนที่เยอรมันก็ยังไม่ตื่นนะคะ แต่ประเทศไทยก็ แล้วนะคะ ลุ้นมากค่ะลุ้น สินค้าล็อตนี้ก็จะมีน้ำเต้าหู้ตราหมอเส็งด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ช่วยกดติดตามเพจให้นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ แล้วก็น้องๆเพื่อนๆที่เพิ่งติดตามยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ก็ชื่อเพจชื่อ @germany 2012 ค่ะ ชื่อเฟซก็กัลยาปีเตอร์ค่ะ สินค้าล็อตนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆค่ะ เขากักตัวไว้นานมากค่ะ ตั้งแต่วันที่ 25 เดือน 8 ค่ะ จนถึงวันที่ 16 เดือน 10 การรอคอยครั้งนี้ คือยิ่งกว่าลุ้นลอตเตอรี่รางวัลนะคะ เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำลงไปเนี่ย มันเป็น เพื่อสุขภาพค่ะทำเพื่อสุขภาพของเราแล้วก็คนที่เรารักค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอเส็งด้วยนะคะ ที่ กัลยาก็ได้ส่งไปให้ทางบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ส่งสุขภาพที่ดีให้กันทั่วหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องค่ะ เป็นเพื่อนๆค่ะ ถ้าท่านไหนที่อยากจะอุดหนุนกัลยาก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เพจหรือว่าที่เฟซก็ได้นะคะ กาแฟสูตรหนึ่งค่ะ ปกติกัลยามีแต่สูตร2ค่ะ สูตร2จะผสมขมิ้นชันค่ะ สูตร1นี่จะเข้มข้นค่ะ แต่ไม่มีขมิ้นชันนะคะ แต่ก็มีส่วนผสมของสมุนไพร9ชนิดค่ะ แต่ว่าสูตร2เนี่ยจะมากกว่า9ชนิดนะคะ ว้าว มีน้ำเต้าหู้ตราหมอเส็งด้วยค่ะ เนี่ยแหละค่ะสิ่งที่เราคอยมานานค่ะ น้ำเต้าหู้ตราหมอเส็งค่ะ ขอบคุณคุณหม่อมคุณแก้วอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราขอเอากาแฟใส่ อันนี้ไปก่อนนะคะ เอากาแฟกับ เต้าหู้ใส่ อันนี้ไว้ก่อน ใส่ถังไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะดูผลิตภัณฑ์ ว่านชักมดลูก แล้วก็ขมิ้นชันนะคะ ตอนนี้กัลยาได้ การเรียนรู้กับการรอคอย ผลิตภัณฑ์สินค้าตราหมอเส็งล็อตนี้ ได้เรียนรู้เยอะมากค่ะ ทำให้หัวใจของเราแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เรามีความเชื่อมั่นขึ้นค่ะ แล้วก็ สิ่งที่กัลยาได้คือสติค่ะ สติต้องมาก่อนค่ะ ทีมงานที่เยอรมันตื่นกันแล้วไปเนาะ ก็คือ กาแฟตราหมอเส็งสูตรหนึ่งจะสั่งมา เซตนี้มา4กล่องนะคะ โซ บัตรสมาชิกก็มาแล้วค่ะขอบคุณคุณหม่อมคุณแก้วค่ะ รู้สึกของคุณแพทก็มาแล้วนะคะเดี๋ยว สงสัยจะปนๆอยู่แถวเนี้ยค่ะ คุณแพทหรือว่าคุณเดือนฉายเนานะคะ ตอนนี้คุณแพทมีเฟซแล้วนะคะชื่อ ดานี่นราชค่ะ ทักเข้าไปเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ แต่ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะว่าเป็นใครเพราะว่า เขายังไม่รู้จัก ใครมากมายในเฟซค่ะ มาแล้วค่ะตัวเอกของคุณผู้หญิงเราค่ะว่านชักมดลูก X11 ค่ะ จะช่วยให้ช่องคลอดกระชับฟิตทุกรูยกเว้นรูหู้อุ่นรูจมูกค่ะ ขมิ้นชันไทยนะคะก็มาถึงแล้วช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะไม่ว่าสารพิษจะอยู่ในเส้นเลือดผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันตราหมอเส็งก็จะช่วยขับออกให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมดาลี234นะคะช่วยบำรุงตับบำรุงไตบำรุงม้ามนะคะช่วยได้ดีมากค่ะแล้วก็ถ้าทานก่อนนอนนะคะจะ ให้นอนหลับดีค่ะ เซตนี้เราก็จะมี Diamond Red ด้วยนะคะ Diamond Red บำรุงผิวพรรณค่ะถ้าเพื่อนๆอยากเป็นสาวพันปีทานคู่กันนะคะ กับกล่องเขียวค่ะ ถ้าจะให้ดีถ้าเพื่อนๆพอมีกำลังก็ทานคู่กันเลยนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นเซตสาวพันปีค่ะ Diamond Red X11 ขมิ้นชันไทยค่ะ คือการส่งสินค้ามาถึงกว่าจะมาถึงประเทศเยอรมันน่ะ ระหุกระเหกันมากค่ะบางครั้งกล่องของเราก็อาจจะไม่สวย 100% นะคะ ก็อาจจะให้อยากให้ลูกค้าได้เข้าใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมกล่องของเรามันบุบบ้าง แล้วก็ขอบมันแบบ เขาเรียกอะไรถลอกบ้างนะคะเพราะว่ามันเป็นการเดินทางนะคะกว่าจะมาถึงประเทศไทยประเทศเยอรมันได้ ส่งหลายต่อมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็ส่งแต่ละต่อเนี่ยมีการตรวจสอบหนักแน่นมากค่ะโดยเฉพาะที่ประเทศเยอรมันค่ะ เดมอนเรดเราจะมีมา2กล่องนะคะ แล้วก็จะมีตัวเอกของเราค่ะ ทานได้ทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายได้ดีมากค่ะ จะมีส่วนผสมของโสมเกาหลีด้วยนะคะ ถ้าเป็นของคุณผู้ชายนะคะ เซตนี้เรียกว่าเซตโสรพงษ์ชาตรีค่ะ พี่จอยบอกว่าเซตสรพงษ์ชาตรีใช่ไหมคะ แล้ว เซตของณเดชน์ล่ะคะพี่ เซตของณเดชน์เซตไหนอะ เซตนี้ล่ะคะ เซตของคุณณเดชน์ค่ะ แล้วก็จะมีฟามาลาเฮิร์บสวายนะคะเพื่อนๆ ฟามาลาเฮิร์บสวายจะในเรื่องของผู้หญิงวัยทองได้มากค่ะ ช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายให้สมบูรณ์ขึ้น ให้ มีอารมณ์สุนทรีขึ้นนะคะ เพื่อนๆที่ชอบบ่นให้คุณพ่อบ้านยังไงก็ ลองดูนะคะเผื่ออารมณ์สุนทรีขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถทานคู่กันได้นะคะ สุดยอดมากค่ะสำหรับคุณผู้หญิงวัยทองนะคะ ก็ ที่เป็นกล่องกับเป็นขวดค่ะสรรพคุณเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นกล่องเนี้ยมันจะสะดวกในการพกพาค่ะ เวลาเราไปเที่ยวไปต่างจังหวัด เนี่ยเราก็สามารถพกไปได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณสมพร พี่สาวอยู่ญี่ปุ่นค่ะ หมดหรือยัง น่าค่ะ สินค้าของเราก็จะมี ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีกล่องเขียวมา X11 สูตรน้ำมา 3 กล่อง ฟามาลาเฮิร์บมา 3 กล่องนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าแบบน้ำมีไม่เยอะค่ะ แล้วก็ มีส่วนผสมของโสมเกาหลีช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ อันนี้ก็มีมา 3 กล่องค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น X11 จะมีล็อตนี้จะมีมา 9 กล่องนะคะ รีบจองได้นะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ มีแค่ 9 กล่องค่ะ ส่วนขมิ้นชันกับ โมนาลี234ไหน อันไหนโมนาลี234เนี่ยค่ะ ก็จะ มีมาอย่างละ 5 กล่องค่ะ คือลูกค้า รู้สึกว่าพนักงานเขาจะแกะตรวจสอบด้วยนะคะ แต่ก็ยังดีค่ะ คิดว่าจะหมดขวดแล้วค่ะ คิดว่าตรวจสอบไปดื่มไปนี่ไม่ใช่นะคะ ก็ยังคุยกับแฟนอยู่ค่ะเมื่อวาน ไม่ใช่ว่ากักของของเราไว้เกือบ8 อาทิตย์แล้วดื่มหมดแล้วนะคะ ทดลองกันหมดแล้วค่ะ โอเค วันนี้ก็มาฝากแค่นี้นะคะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ